โยครับผมก็กราบสวัสดีพวกสัตว์เลื้อยคลานเอ้ยไม่ใช่สวัสดีพวกคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี่ผมเองนะครับวีชายโสดอายุสิบแปดปีผมก็ นี่เกมเราบอกครับผมใน map ที่มีชื่อว่า โอปิแตกพีทกับหรืออีกแบบหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือซากุระพีทภาคที่สองนะครับผมก็ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะครับหาไอเทมสวมใส่ทั้งหมดในเกมนี้กันเลยนะครับซึ่งจะมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเลยละกันนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบชิ้นนะในคลิปนี้แต่ว่าผมมีทั้งหมดอยู่แค่เก้าชิ้นนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับก็ชิ้นแรกก็จะเป็นหน้ากากของโฟวามนะครับหน้ากากโอบิโตะโอไมกอดไอซ์นะครับผม แล้วก็จะเป็น เค เอฟ ซี หัวฮิตบาร์แล้วก็เอสเล็กแล้วก็จะเป็นหนอนนะครับไม่รู้ว่ามันคือหนอนอะไรเหมือนกันนะครับ หมวกลูฟี่ครับแล้วก็จะเป็นหน้ากากออมมิทิกแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นหน้ากากเอ้ยเป็นเป็นที่ใส่ของคาเมล่าแมนอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าปัญหายังไงนะครับก็เอ้ยไม่ใช่ไม่รู้ว่าหายังไง คือไม่รู้ว่ากูจะไปหามาให้พวกมึงรีวิวยังไงดีนะครับก็คลิปนี้อาจจะมีแค่นี้แหละเก้าอย่างนะครับที่เรามีรีวิวนะก็มีวันนี้แหละครับก็จะพามาหานะครับแล้วก็จะมาบอก stat ด้วยนะ ว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับก็ โอเคครับผมก็จะเริ่มแต่ชิ้นแรกแล้วกันสองชิ้นแรกนะครับที่หาง่ายนะจะเป็นหมวกลูฟี่ครับกับ เค เอฟ ซี นะครับซึ่งเวลาใส่เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็ stat ก็ประมาณนี้ครับนี่ เออบวก damage ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage หมัดนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ defense นะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลปีศาจอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ บวกก็ไม่ได้เยอะนะครับเวลาใส่ก็ประมาณนี้นะครับอืมก็ถือว่าสวยดีนะครับ อันต่อมาครับหมวก เค เอฟ ซี นะครับ เวลาใส่ก็ประมาณนี้ครับนี่โคตรเท่นะครับทุกคนดูดิ เออนะครับอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็จะบวก melee ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ defense เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Devil Fruit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมันจะอัปเกรดอัน ผลปีศาจมันแรงขึ้นอ่ะนะครับก็อันนี้แหละก็วิธีเออไม่ใช่เดี๋ยวเราพาทุกคนไปหา เออมันกันเลยดีกว่าว่ามันหายังไงนะครับก็ก่อนอื่นขออนุญาตไปเกาะแรกก่อนนะครับ มาเกาะแรกครับแล้วก็ให้คนมาที่เซเว่นนะครับซึ่งถามว่าเซเว่นอยู่ตรงไหนครับก็ อยู่ตรงหลังประตูเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับประตู Nether อ่ะเออถ้าทุกคนเจอประตู Nether ปุ๊บให้ทุกคน มาหาตรงสะพานเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็เดินตรงสะพานไปเลยครับถ้าเจอสะพานถูกครับก็จะเป็นเซเว่นนะครับ แต่มาสะพานผิดครับก็จะเป็นเกาะทะเลทรายเนาะ อ่าเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะเห็นไอเทมอยู่ตรงนี้ครับซึ่งมันราคาที่หนึ่งแสน ไม่ใช่หนึ่งหมื่นเก้าพัน all member นะครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งก็จะประมาณสองพันห้าร้อย all member นะครับ แล้วทุกคนก็ถามพี่ all member หาไงครับก็ให้ทุกคนมาคลิกตรงนี้ครับนี่เขียน all member point อยู่ตรงนี้นะครับก็วิธีการหา all member ครับ ก็ให้คนเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะ นี่เปิดหน้านี้ทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ให้ทุกคนมาซื้อกับตัวนี้นะครับ มันได้เขียน Seven Store นะครับก็ให้คนมาทำการซื้อ orb ซื้ออะไรก็เรียบร้อยนะ ถ้าซื้อแพงนะมันจะยิ่งได้ all member เยอะนะครับแต่ถ้าซื้อถูกก็จะได้น้อยนั่นเองนะครับก็แนะนำซื้อเป็นนาฬิกาเป็นเทนซะมากกว่านะครับหรือว่าเซตของ คิรัวนะครับก็วันนั้นเนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหา ไอเทมต่อไปกันเลยดีกว่าครับของแต่งชิ้นต่อไปครับที่พาไปหาครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับ เอออยู่ไหนวะ เออโอ้ my god ไอ อันนี้ครับก็เป็น ของแต่งที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งเลยนะครับซึ่ง เวลาใส่หน้าตามันเท่มากเลยดูดิน่ารักมากเลยนะทุกคนชอบมากเลยอ่ะ ในต้นติงสักสักทีหนึ่งอ่ะเออนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องทนแล้วแหละ บวกปัดให้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกผลบวก damage ดาบอยู่ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดีเวอร์ฟุตอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลปีศาจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ อาจจะมีพูดลิ้นพันกันนิดนึงแล้วคนก็นั่นแหละ ให้ไพไลท์ใช่ไหมล่ะ โอเคครับวิธีการหาชิ้นนี้ครับก็ทุกคนไปที่เกาะน้ำแข็งครับซึ่งถามว่า พี่ครับเกาะน้ำแข็งไปทางไหนครับก็มาตรงประตู Nether ครับซึ่งประตู Nether อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงส่วนของเกาะแรกนะถ้าใครมาไม่เป็นก็มาดูเงี้ย มันจะมีคนขายปีศาจผลปีศาจอยู่นี้นะครับ แล้วก็คนเดินมาหลังตรงนี้นะครับจะเจอกับประตู Nether ครับแล้วก็เดินหลังประตู Nether มาอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ให้คนนั้นหันหน้าสุดๆเลยนะครับแล้วก็ พุ่งตรงไปเลยนะครับไม่ต้องสนโลกเลยนะครับโอเคก็จะเจอกับเกาะนี้พอดีนะครับ แล้วก็คนตีมอนที่เป็น หัวน้ำแข็งเนี่ย ตีไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่ามันจะ drop นะครับก็โอกาส drop ไม่ยากหรอกนะครับทุกคนก็ตีแค่สามสี่ทีก็ drop แล้วนะ เออก็ตีตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ drop มันเองนะครับโอเคก็ เราไปชิ้นต่อไปของเรากันเลยดีกว่าครับผมก็ชิ้นต่อไปครับก็จะเป็น นี่ครับหนอนหนอนชาชัยนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับผมก็ เวลาใส่ครับหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ กวนๆหน่อยนะครับผมก็ บวกผลวิสานห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ มันจะบวกให้ทำไมวะนะครับ เออนะครับก็มันก็เออถือว่าเก็บเป็นคอลเลคชันได้แล้วกันนะครับ ก็ให้คนมาตรงนี้เนี่ยไม่รู้ตรงไหนนะอยู่ตรงฝั่งเยติเนี่ยแหละเออแล้วก็ไปก่อนนู้นเลยครับ แล้วก็จะแคปรูปทำไมวะนะครับช่างมันเดี๋ยวก็ขออนุญาตเอาอันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับโอเค ก็ให้คนมาเกาะนี้ครับเกาะซื้อขี้รัวนะซึ่งถ้าใครมาไม่เป็นก็ไปดูคลิปผมได้นะครับคลิปกับเออคลิปที่สอนทำขี้รัวนะครับ แล้วก็ให้คนขึ้นมาบนสุดนะครับมันจะเจอกับไอ้หนอนตัวนี้นะครับซึ่งใช้ประมาณอยู่ที่ห้าพันเพชรปะ ไม่รู้ครับจำไม่ได้ห้าพันเพชรหรือสี่พันเพชรนี่แหละนะครับก็ให้คนมาซื้อได้เลยนะครับ ถ้าซื้อแล้วก็จะได้ไอ้ตัวนี้มาเลยนะครับ <laughs> โอเคผมก็ ต่อไปครับจะเป็นหน้ากากโอบิโตะนะที่เราจะมาสอนหากันนะครับ ก็หน้ากากโอบิโตะนะครับในเวลาใส่บานนี้ครับนี่ เท่นะทุกคนเท่อยู่นะ เออนะครับเท่อยู่เท่อยู่นะครับแล้วก็วิธีการหาครับก็ให้ทุกคนนั้น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดู stat ก่อนดีกว่านะครับ stat ครับก็จะใช้เออมันจะเป็น melee บวกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ผล ผลปีศาจ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ ดีนะครับโคตรดีเลยอันนี้นะครับ วิธีการหาให้คนมาที่โค้ดนะครับซึ่งโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าคนไปที่โค้ดปุ๊บแล้วก็คนพิมพ์ตามนี้ครับ อ่าผมจะขึ้นชื่อโค้ดไว้ให้แล้วกันถ้าใครอยากจะใส่ตามผมแบบตอนที่ผมพิมพ์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใส่ดูครับเขียนตามผมเลยครับ S U B สอง แล้วก็เออ O B L A B I นะครับ แล้วก็เออนี่นี่นี่อันนี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ ก็ทุกคนกดใส่ไปเลยครับ เราคงก็จะได้เออของแต่งชิ้นนี้มาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยที่การได้รับของแต่งชิ้นนี้นะครับ อ่ะโอเคคนก็อย่างต่อไปครับ ที่จะมาทุกคนไปหาก็จะเป็นสี่อย่างนี้เลยครับหน้ากาก เออมันคืออะไรนะอันแรกคือออมิทิกอันที่สองจะเป็นหน้ากากเอสเล็กอันที่สามครับก็จะเป็นหมวกฮิตบาร์นะครับแล้วอันที่สี่ก็จะเป็นฟูวามนะครับผมก็ผมจะเริ่มตั้งแต่นี้ก่อนเลยละกันนะ ให้ดู stat ก่อนก่อนพาไปหานะครับ โอเคครับมันบวกอะไรบ้างครับอันแรกครับก็จะบวกให้ อันนี้นะครับในการออมิทิกนะทุกคนก็บวกหมัดให้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับดังต่อมาครับจะเป็นหน้ากากเอ็กซ์เล็กนะครับ ซึ่งอันนี้ ไม่บวก stat ครับ แต่ว่ามันเป็น item ที่วิ่งเร็วสุดในเกมในตอนนี้เลยนะครับ ก็ อืมตามมาแหละนะครับ เนี่ยดูดิเดี๋ยวเร็วปะล่ะเออนะครับแบบไม่กี่ทีถึงก่อนนี้เลยนะครับ ก็นี่แหละ คือของแต่งชิ้นนี้นะครับ โอเคครับผมก็ต่อไปจะเป็นหน้ากากของคิดบาร์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบวก stat ให้อยู่ที่เออเดี๋ยวค่อยดู stat แล้วกัน ดูนี่ก่อนก็ได้นะครับอืมมันก็เท่ดีนะครับ แล้วก็นี้จะบวกเป็นหมัดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ defense เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผลปีศาจยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะก็เหมาะกับสายหมัดเอ้สายผลปีศาจนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับชิ้นนี้ครับก็จะเป็นชิ้นที่โคตรโกงนะชิ้นนี้นะครับถ้าใส่แล้วนะครับ เวลาใส่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนหมวกกันน็อกนะทุกคนก็ไม่ไม่เท่ซะเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ไปมันบวกอะไรบ้างครับก็คล้ายๆกับนาฬิกาออมทิกเลยครับ ก็จะบวกหมัดให้ที่ค่อนข้างจะเวอร์กว่านะ บวกหมัดสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็บวก defense อีกยี่สิบเอ้ยอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะบวกขึ้นมาเยอะอีกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ก็วิธีการหาครับ ให้ทุกคนนะไปที่เกาะเซเว่นเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเกาะเซเว่นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้ไปแป๊บนึงนะครับ ก็มาที่เกาะแรกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปเซเว่นนะ ซึ่งเซเว่นเนี่ยผมจะไม่สอนไปแล้วนะ เออสอนไปทุกคลิปเลยนะครับ ก็ไปเซเว่นนะครับ ก็อยู่หลังประตูเนเธอร์เหมือนเดิมเลย มาหลังประตูเนเธอร์จะเจอเกาะเซเว่นครับ เจอสะพานก็เลยข้ามสะพานไปเลยนะครับทำไมหมุนจอไม่ได้ปะนะครับ โอเคหมุนได้แหละนะครับ ไม่รู้เกมมันเป็นอะไรผมไม่รู้นะ แล้วก็คนมาที่เซเว่น store ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่า buy item นี้ครับ ก็ทำการซื้อออฟเป็นเทนไปครับ ราคาที่สิบสามล้านนะครับผมก็ซื้อไปกี่ลูกก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ถ้าซื้อมาแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับก็ทำการไปเสกบอสได้เลยครับผมก็ขออนุญาตไปที่เกาะบอสนั่นหนึ่งนะครับผมก็ให้ทุกคนไปเกาะบอสนะ ซึ่งเกาะบอสอยู่หลังเกาะทรายเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะมีสะพานอยู่สองอันนะ ซึ่งถ้ามาถูกทางเนี่ย มันจะเป็นสะพานเชื่อมไปเกาะทรายนะครับ ผมก็ถ้าไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นเกาะเซเว่นนะครับ ก็ดูไม่ยากนะสะพานมีสองสายนะครับ ก็เออนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ทุกคนมาหลังเกาะทรายครับ แล้วก็จะเจอกับเกาะนี้นะครับ เกาะสกีบิดี้ ลมลม เยเย นะครับผมก็นั่นแหละ กูเลยด้วยนะครับผมก็มาตรงนี้นะครับ มาเสกบอสนะครับเออมาเสกบอสนะครับนี่มันอยู่คุยตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเอาถือออฟเป็นเทนมาเลยนะครับ ซึ่งมันอยู่ระดับ mythical เลยนะออฟนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเป็นบอสหน้าตาประมาณไหนครับก็คือบอสเป็นเทนเลยนะครับผมก็ให้เราการตีบอสตัวนี้ให้ตายนะครับมันก็จะมีโอกาส drop มันเองนะ ทั้งหมดสี่ชิ้นนั้นเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวต่อยมันก่อนตายแล้วเรียบร้อยทีเดียว one shot combo เรียบร้อยหัวแตกตายเรียบร้อย ก็ถ้าฆ่าตายที่มีโอกาส drop ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับก็จะมี เอ่อหน้ากากเป็นเทนนะครับแล้วก็จะเป็นหน้ากากคิดบาร์พวกเนี้ยนะครับสี่ชิ้นนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีออฟอันนี้แถมให้เรามาด้วยนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันใช้เยอะเอ้ยมันแจกให้คืนเยอะหรือเปล่านะจำไม่ได้นะครับ โอเคผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับกูไม่มีนั่นเองนะครับผมก็เป็นชิ้น Titan Cameraman นะครับผมผมไม่มี นะครับก็วิธีการหานะครับก็อืม ก็เดี๋ยวมาสอนเลยนะครับก็วิธีการหาก็ให้เราไปหามีดมาเลย นะครับมีดก็อยู่นะครับแรเองนะครับนี่คืนนี้ครับก็เราไปหามานะครับ ซึ่งถามผมว่ามันหาตรงไหนครับพี่ ก็หาที่เกาะซ้ายผมหน้าตามีดก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปหานะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะครับก็เราไปหาเลย อยู่เกาะซ้ายนะครับผมก็เผื่อใครไม่รู้นะนี่มี drop เกาะซ้ายนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับโอกาส drop อยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็การตีบอสไอ้ตีมอสตรงนี้ไปให้ตายเลยนะครับก็จะมีโอกาส drop มีดนั่นเองนะครับ นี่ครับ drop แล้วเห็นไหม แล้วก็เราทำการไปซื้อเลยนะครับก็ไม่ยากนะครับไอ้ไม่ไปซื้อไปเสกกันเลยนะครับก็ให้เรามาเสกเนี้ยนะครับ อ่าการเสกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอจะเสกกันหนึ่ง เราขออนุญาตตีบอสให้ตายด้วยนะครับ combo ไป combo ไปนะครับ combo ไป ชิวๆนะชิวๆชิวๆ โอเคเข้ามาในตัวบอสเฉยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวการเตะบอสไปทีนึงปับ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 แล้วก็ ทุ่มอีกทีนึงปึ๊บ ปึ้งตายแล้วเรียบร้อยอ้าว ยังไม่ตายเหรอมึงอึดจังเลยวะ โอเคตายเรียบร้อยครับไม่ drop ผมก็ถ้า drop มันก็จะขึ้นเป็น item drop เป็นวงเล็บเออเป็นไอ้นี่นะครับ เอาละเออนะครับเอาถ้ามัน drop มันก็จะขึ้นมาในกระเป๋าให้มึงแล้วกันอ่ะเออแค่นั้นอ่ะ โอเคผมก็คลิปนี้ครับก็มีเพียงแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันเดี๋ยวคลิปหน้าพาทุกคนมาสอนหาดาบในเกมมาเลยครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย แม่งโคตรยาวเลยคลิปนี้นะครับ